สวัสดีชาวตาดำทุกคนครับ อยู่กับผมแล้วก็สัตว์บินตัวใหม่ล่าสุดนี่เลยนะครับ Wilson the Seagull นะครับ น้องนกนางนวลนั่นเองนะครับ ไม่เสียเวลาเรามาดู skill ของเจ้านี่กันเลยครับ บล็อกดูดตูด 8 ครั้ง ได้รับไนโตร 85%ตอนออกตัว แล้วก็ใช้ Quick Boost เพื่อได้รับเกรดบวก 60 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมไม่มีออกตัวแรงนะครับ ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ กากนั่นเอง แต่อย่าเพิ่งมาดูก่อน มาดูการออกตัวครับ ในตัดตอนออกตัวแล้วก็ออกตัวแรงนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเก่าก่อนนะครับ ตัวหุ่นยนต์นี้ได้รับในตัด 62% แล้วก็ไม่ออกตัวแรง 38 ดูครับ 62% ความแรง 250 อันนี้ตัวเก่านะครับ ต่อไปมาดูตัวล่าสุดนี้ครับ ในตัด 85% แต่ไม่มีออกตัวแรงครับ มาดูครับ 85% ความแรง 200 ไง ทีนี้มาดูเปรียบเทียบ 2 ตัวเนี้ยผมใช้ตัวใหม่นะ แล้วก็เงานี่เป็นเงาของสัตว์บินหุ่นยนต์นะ ดูครับ เป็นไงครับ 85% ช่วยอะไรได้ไหม ในเมื่อคุณไม่มีออกตัวแรงแล้วคุณจะไปตามใครก็ทันครับ <laughs> เป็นไงชัดเจนไหม การไม่มีออกตัวแรงคือโคตรกากนะครับ ตามนั้น ต่อมาครับ Quick Boost แล้วได้รับเกรดในตัน 60 หน่วย มาดูครับมันเป็นยังไง ออกตัว drift คลัตช์พุ่ง เกรดเด้งเห็นไหมเกรดเด้งดูนะ ปุ้งเกรดเด้ง 60 ปุ้งเกรดเด้ง 60 ถามว่าดีไหม ไร้ประโยชน์ครับ ต่อมาครับป้องกันลมดูดท้ายได้ 8 ครั้ง นี่นะครับจะเป็นปุ่มกดมาให้แบบนี้นะครับ ปุ่มกดป้องกันดูดตูด แล้วมันใช้ยังไงมาดู เมื่อเราโดนดูดตูดนะครับ จะมีเครื่องหมายตกใจอย่างนี้แปลว่าเรากำลังโดนดูดนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามีเครื่องหมายตกใจอย่างนี้เตรียมตัวกดปุ่มได้เลย เพื่อไม่ให้คู่แข่งของเราดูดตูดมาได้นะครับ ผมจะลองใช้ตรงนี้นะ เนี่ยเครื่องหมายตกใจขึ้นมาแล้วจะใช้เลย กดปุ๊บ ดูครับ คู่แข่งเราไฟแดงหายนะ ไฟแดงหน้ารถหาย ดูดตูดไม่ได้ครับ เดี๋ยวลองใช้ตรงนี้อีกรอบนึงครับ เดี๋ยวสโลว์รอให้เขาดูดตูดนะครับ กดใช้ปั๊บไฟแดงหายครับ ดูครับ ปุ้งไฟแดงหายครับดูดไม่ขึ้นครับ ดูตรงนี้ครับ เครื่องหมายตกใจขึ้นไฟแดงของเขาขึ้นกำลังโดนดูดตูดครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกดได้เลย กดปุ่มไฟแดงหายครับเขาดูดไม่ขึ้นครับ ปุ้งไฟแดงหายครับดูดไม่ขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูการออกตัวในระหว่างการแข่งครับ 85% แต่ว่าออกตัวเป็นที่โหล่อย่างนี้มันดีแน่หรือเปล่าเนี่ยมันดีเหรอออกตัวที่โหล่เนี่ย ตามที่ผมบอกเลยนะครับไม่มีออกตัวแรงออกตัวที่โหล่นี้คือกากนอกจากจะดวงดีแบบนี้ที่ได้ดูดขึ้นมานะ แต่ถ้าดวงไม่ดีไม่ได้ดูดขึ้นมาก็เจ๊งครับ ดูตัวอย่างอันนี้ครับ 85% แต่ไม่มีออกตัวแรงก็ออกตัวที่โหล่ไปครับขนาดบอทยังออกตัวแซงเลยครับ ทีนี้ได้ดูดไหมดู ดูดไม่ขึ้นครับดวงซวยแล้วครับออกตัวช้าอย่างนี้โดนคู่แข่งแซงแล้วครับกากครับผม เพราะนั้นผมขอสรุปสัตว์บินตัวนี้นะครับ เล่นได้สำหรับการแข่งขันครับเหมาะสำหรับผู้เล่นที่สามารถขึ้นนำได้ตลอดทางครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้ใครมาดูดตูดเราได้ครับแต่ skill มันมีความขัดแย้งในตัวมันเองครับ ออกตัวช้าแต่ว่ามีป้องกันดูดมาให้มันขัดแย้งในตัวมันเองครับการป้องกันดูดเราต้องเป็นคนนำครับที่สำคัญนะครับมันไม่มีออกตัวแรงครับคือกากครับ 85% ไร้ประโยชน์ครับเยอะเกินครับส่วนไอ้ Quick Boost 60 ก็ไร้ประโยชน์ครับถ้าเราขับมาถูกต้องไม่จำเป็นต้องมีอะไรทั้งนั้นเนี่ยเลยนะครับส่วนสายไอเทมไม่ต้องพูดถึงครับไม่ได้ประโยชน์อะไรจากสัก skill หนึ่งนี่เลยนะครับก็ตามนี้แหละครับ สรุปก็คือโคตรกากครับอย่าซื้อนะครับผมบ๊ายบายครับอย่าเห็นใครเสียตังค์กับตัวนี้นะ <laughs>